สวัสดีครับ ผมครูตองชนชนพัฒน์วิรัชชัยนะครับหลังจากที่ในเพจก็มีหลายๆคนถามมาเกี่ยวกับกติกาของกีฬา Mixed Martial Arts หรือ MMA สมัครเล่นนะฮะ ก็อยากให้ทำคลิปอธิบายกติกามาก็เลยโอเค ว่างๆก็เลยจัดการให้เลยเป็นคลิปอธิบายกติกาง่ายๆนะครับ ก็ลองมาดูกันนะฮะ อย่างแรกเลยก็เป็นที่จะพูดถึงก็คือเรื่องของการแต่งกายนะครับ ก็ถ้าเป็นกีฬา MMA สมัครเล่นเนี่ย การแต่งกายที่ทั่วโลกยึดใช้กันเป็นมาตรฐานเดียวกัน แล้วก็ยิ่งทางแถบนี้ของเราก็ยึดถือเป็นมาตรฐานเดียวกันก็คือ รูปแบบของ หน่วยงานหน่วยงานหนึ่ง ซึ่งผมก็จำชื่อไม่ได้ละ ก็คือมีการกำหนดให้ว่า ลักษณะของนวมที่ใช้อะครับจะต้องเป็นนวมแบบไฮบริดหรือนวมที่เป็นนวม MMA เปิดนิ้ว แต่ว่ามีมีนวมหุ้มขึ้นมาหนาพอสมควรแบบเดียวกับที่ชูโตหรืออะไรของญี่ปุ่นใช้ฮะก็ลองไป search ว่า hybrid glove ก็จะเห็น แล้วก็ให้มีการใส่สนับแข้ง ครับผมเพื่อป้องกันการแตกแล้วก็การบาดเจ็บเพราะเป็นนักกีฬาสมัครเล่นนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่ เขาถามกันบ่อยว่าว่ามีไหมคือ head guard head guard เนี่ย ได้มีการวิเคราะห์มาแล้วว่าออกแบบมาเพื่อมวยสากลเท่านั้น ซึ่งมวยสากลก็คือ boxing นะครับเป็นเป็น box ใช่ไหมมันเป็นชื่อ อ่า box ก็คือเป็นการมองมุมมองนักมวยสากลจะมองเป็นกล่องอยู่ข้างหน้าไปเป็นจอ ดังนั้นเนี่ย อ่า head guard ของมวยสากลก็จะออกแบบมาเพื่อใช้การแบบนี้ เพราะฉะนั้น อ่ามันก็จะทำให้มองไม่เห็นทัศนวิสัยมันก็จะแคบลง แล้วก็ไม่สามารถมองเห็นเท้าที่เตะขึ้นมา หรือว่าในการลงไปทำ submission การเล่นท่านอนอะไรก็สามารถทำให้เกิดการติดขัดได้อีกอย่างหนึ่งการกระเทือนก็มากกว่านวมปะทะหน้านะครับ ดังนั้นก็เลยถูกกำหนดว่าในกติกา MMA สมัครเล่นนั้นไม่จำเป็นต้องใส่ head guard แต่ให้ใส่นวมไฮบริดที่หนาขึ้น แล้วก็มี สนับแข้งขึ้นมาแทน และมีอย่างหนึ่งก็คือที่เพิ่มมาเพื่อความปลอดภัยก็คือห้ามมีการใช้ศอกกับห้ามเข่าเข้าที่หน้า ดังนั้นจึงป้องกันการแตกของหน้าได้ครับผม นอกจากนั้นสิ่งที่นักกีฬาต้องใส่ก็คือฟันยางกระจับ แล้วก็มีการ apply วัสลีนที่หน้าเพื่อป้องกันการถูการแตกเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็พูดถึงนิดนึงเรื่องการแบ่งรูปแบบของนักกีฬา MMA สมัครเล่นนะฮะ ก็จะมีแบ่งเป็น สอง ประเภท ก็คือประเภทมือใหม่เลยกับประเภทมือเก่า หรือประเภทที่มีประสบการณ์แล้วนั่นเอง ประเภทมือใหม่จะเป็นประเภทมือเก่าได้ยังไงเนี่ยมีวิธีการแบ่งอยู่อย่างเดียวกันเลยก็คือ นักกีฬา MMA สมัครเล่นมือใหม่ จะต้องมีการแข่งขันและได้รับชัยชนะ สาม ครั้งขึ้นไปถึงจะสามารถ adapt ขึ้นไปเป็นเลื่อนอ่าไม่ใช่ adapt เลื่อนขั้น advance ขึ้นไปเป็นมือเก่าได้ ดังนั้นก็คือไม่ใช่ว่าคุณจะต่อยมาแล้ว สาม ครั้งแล้วขึ้นไปเป็นมือเก่าเลยก็ไม่ได้ครับถ้าคุณแพ้รวดสามครั้งแล้วไปเป็นมือเก่ามันก็ไม่ใช่จริงไหมคุณก็อาจจะพบกับคู่ต่อสู้ที่ฝีมือสูงและอันตรายแล้วก็ไม่พัฒนาฝีมือเท่าที่ควรดังนั้นต้องมีชนะสามครั้งถึงจะได้ขึ้นเป็นมือเก่า ส่วน นักกีฬาสมัครเล่นจะเป็นโปรยังไงอันนี้บอกได้เลยว่ามันก็ในแถบในแถวบ้านเรานี้ก็คือแล้วแต่แล้วแต่ดวงว่างั้นไม่ใช่แล้วแต่ดวงอยู่ที่การติดต่อกันเองด้วยนะฮะ คราวนี้มาเข้าถึงเรื่องกติกากันบ้างอ่าเรื่องแรกเลยก็คืออ่ารูปแบบของการ แบ่งภาคของการต่อสู้ก่อนเลยละกัน ส่วนแรกของการ aspect หรือส่วนแรกของการต่อสู้ใน MMA เนี่ยส่วนแรกก็คือการยืนสู้นะฮะ การยืนสู้ที่แบ่งยังไง ก็คือกำหนดจากถ้าคุณมี สอง จุดอยู่ที่พื้น สอง จุดก็คือเท้า สอง ข้างที่อยู่ที่พื้นเนี่ยอ่าคือ two point two points on the ground ก็คือยังยืนด้วยเท้า สอง เท้า อย่างนี้คือเป็นการต่อสู้ในท่ายืนนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณมีส่วนอื่นส่วนใดที่เป็นส่วนที่ สาม ลงไปแตะที่พื้น ไม่ว่าจะเป็นเข่ามือหรือก้นก็ตามลงไปอยู่ที่พื้นแล้วนอกจากเท้าทั้งสองข้าง นั่นถือเป็น three points on the ground ก็คือเป็นท่านอนแล้ว กติกาก็จะเป็นรูปแบบของการต่อสู้ในท่านอนต่อไปนะฮะ ในท่ายืนนั้นสิ่งที่คุณทำได้ก็คือการชกต่อย นะครับ แล้วก็เตะจะเตะเข้าที่ไหนก็เตะเลย แล้ว ข้อนี้หนึ่งที่ห้ามทำก็คือการศอกเมื่อกี้พูดไปแล้วว่าศอกไม่ได้เพราะว่าอันตรายสำหรับมือสมัครเล่นนะฮะ ในการระยะ clinching หรือระยะที่เป็นการปล้ำคอหรือระยะนัวว่าไปเถอะก็คือสามารถต่อยเตะเข่าได้กระทืบเท้าตอนยืนหรือตอนนอนโอเคหมดถ้า takedown คือการทำให้ล้มลง ได้ หรือจะทุ่มด้วยท่าไหนก็ได้ทุ่มข้ามลำตัวเต็มที่ แต่ว่า piledriver หัวปักพื้นแบบนี้ไม่ได้นะครับอย่าทำเชียวอันตราย คู่ต่อสู้ล้มไปแล้วสามารถซ้ำได้จะทุบที่หัวที่ตัวที่ขาที่เข่าปลายนิ้วเท้าก็ทำไปจะขึ้นคร่อมแล้วซ้ำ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 ให้ยอมก็เต็มที่เลยแล้วแต่จริตหรือ <laughs> ความถูกใจ คุณสามารถหักแขนให้เขายอมแพ้ได้ หรือจะรัดคอให้ยอมแพ้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ การหักขาก็โอเคเลย แต่มีข้อควรระวังคือท่า heel hook หรือการเกี่ยวที่ส้นเท้าอันนี้ห้ามทำ การ neck crank ในท่านอนก็ห้ามทำหรือการหักคอเนี่ยคือการ neck crank นะครับ แต่ในขณะเดียวกันถ้าหักคอประเภทก๊อปบิดหรืออ่าท่ากิโยตินที่มีการบิดไปในการ choke ด้วยในการเป็นกึ่งรัดคอกึ่งหักคออย่างนี้โอเคครับ การหักข้อต่อเล็กเช่นข้อมือข้อนิ้วห้ามครับ การแพ้ชนะเกิดขึ้นเมื่อมีการชกคู่ต่อสู้หลับลงไปแล้ว แล้วมีการตามไปซ้ำตอนที่หลับกรรมการจะให้เป็น เค โอ แต่ถ้าซ้ำแล้วไม่มีการตอบโต้ หรือการป้องกันตัวกรรมการก็จะให้เป็น ที เค โอ การหักแขนให้ยอมแพ้ หรือว่าจะรัดคอให้ยอมแพ้หักขาให้ยอมแพ้ก็คือการ submission นะฮะแล้วก็บางทีก็มีการตัดสินด้วยคะแนน สิ่งต้องห้ามพื้นๆเลยของกีฬานี้ก็คือ ห้ามจิ้มตาครับ ห้ามใช้เกี่ยวเข้าไปในข้อต่างๆด้วยนิ้ว ห้ามเตะที่จุดยุทธศาสตร์ อันนี้ก็คงจะรู้กันนะฮะ ห้ามดึงผมกระชากไม่ได้ ห้ามโจมตีด้านหลัง คราวนี้อะไรคือด้านหลัง ถ้าเป็นแนวหลังใบหูไปเป็นด้านหลังทั้งหมด แต่การทุบเข้าไปที่ใบหูหรือชกที่ใบหูพอดีนั่นโอเค สามารถเข่าที่ใดก็ได้ยกเว้นที่ใบหน้าศีรษะ การนอนสามารถทำ up kick ขึ้นมาได้ยังไงก็ได้ตามสบายเลยครับ ถ้าคู่ต่อสู้ยังยืนอยู่ ดังนั้นต้องระวังมากว่าถ้าคู่ต่อสู้ลงมานั่งแล้วแล้วเราไม่สามารถ up kick ขึ้นไปที่หน้าได้ เป็นการฟาวล์เอเดอร์สันซิลวาก็เคยแพ้เพราะการทำอย่างนี้มาครั้งหนึ่งนะครับ การต่อยจากท่านอนเต็มที่เลย ไม่มีการห้ามครับ นะครับ คราวนี้ก็พอจะได้รู้จักกับกติกาของกีฬา Mixed Martial Arts หรือ MMA ในระดับ Amateur หรือสมัครเล่นกันแล้วคร่าวๆนะฮะ ก็นี่เป็นกติกา อ่า ก็คือโดยละเอียดและหลักๆ ก็คือสิ่งที่ทำได้ สิ่งที่ไม่ควรทำนะฮะ บางคนที่เป็น สาย hardcore อาจจะบอกเอ้ยมันหยุมหยิมไปนู่นนี่หรือเปล่ามันอย่าลืมครับนี่เป็นกีฬาสมัครเล่นเราก็สมัครมาเล่นนะว่าตรงๆ ไม่ได้มีรายได้จากมันเราไม่อยากเจ็บตัวมาต่อยวันเสาร์วันอาทิตย์แล้ววันจันทร์ไปทำงานสภาพหน้าบวมหน้าช้ำคิ้วแตกใช่ไหมเราก็เลยต้องมีโอเคกติกาที่ ออกแบบมาเพื่อรองรับแล้วก็ safe นักกีฬาทั้งหลายทำให้ทุกคนสามารถเล่นกันได้ทุกเพศทุกวัยอย่างมีความสุขนะฮะก็ วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้แหละสำหรับกติกาที่จะเอามาแนะนำให้กัน ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการฝึก แล้วก็การเข้าแข่งขันกีฬา MMA สมัครเล่น แล้วก็หวังจะเห็นกีฬานี้เติบโตในบ้านเราต่อไปครับ วันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับผมครับ